ช่างหลายๆคนนะครับ คงเคยเจอปัญหาเวลาเราขันน็อตต่างๆนะครับ แล้วน็อตเนี่ยมันชอบหลุดร่วงลงไปนะครับ ร่วงหายบ้างร่วงไปกับพื้นต้องไปเก็บบ้าง เสียเวลาทำงานซ้ำซ้อนลำบากนะครับ ครั้นจะไปซื้อพวกไขควงที่เป็นหัวแม่เหล็กมาใหม่ ก็เสียเงิน ซึ่งบางทีเนี่ยเรามีของเดิมอยู่แล้วนะ จะไปซื้อใหม่เพื่อจะเอาที่มีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะดูจะเป็นการ แก้ปัญหาที่สิ้นเปลืองนะครับ จะดีกว่าไหมฮะถ้าเราเอาไขควงเดิมๆเนี่ยมาทำให้มันมีแม่เหล็กที่หัวได้ โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนชุดไขควงหรือเปลี่ยนชุดเครื่องมือใหม่ อุปกรณ์นั้นจะหน้าตาเป็นอย่างไร และมันสามารถที่จะสร้างสนามแม่เหล็กที่หัวแม่เหล็กที่ผมกล่าวไปได้หรือไม่ไปรับชมกันเลยครับ อุปกรณ์ที่ว่านั้นก็คือ ตัวสร้างและลบล้างสนามแม่เหล็กนะครับ นี่เลยนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้อย่างที่เห็นนี่ก็เป็นของยี่ห้อหนึ่งนะ ก็ ตามนี้นะครับ ราคาเนี่ยไม่เกิน70 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตามันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไร นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะเป็นทรงเหลี่ยมๆนี่เลย ก็จะเห็นว่ามีลบบวกนะครับ ช่องลบนี่คือเอาไว้เวลาเราต้องการที่จะลบล้างให้ตัวไขควงนะครับ ไม่มีพลังสนามแม่เหล็กนะฮะส่วนตัวบวกเนี่ยเอาไว้ใช้เวลาเราต้องการที่จะสร้างมอบพลังสนามแม่เหล็กให้กับเจ้าไขควงนะครับ เพียงแค่ นี่เลยใช้งานอย่างง่ายดายมาก นำไขควงที่เราต้องการที่จะสร้างหรือลบพลังสนามแม่เหล็กเนี่ยสอดเสียบเข้าไปตามช่องที่เราต้องการเลยนะครับ นี่ใช้งานง่ายดายมาก แต่การใช้งานจริงเนี่ยมันจะใช้งานได้ผลไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูก่อนเลยว่าไขควงที่ผมเอามาใช้ทดสอบเนี่ยมันไม่มีพลังสนามแม่เหล็กนะครับ ผมก็จะลอง นี่เลย แตะไป นี่นะฮะกับตัวน็อต สกรูต่างๆ ที่เป็นเหล็กชุบซิงค์นะฮะ ไม่ดูดเลยนะครับ ไม่ลอยขึ้นมาเลยนี่ลองครับไขควงปากแบนบ้างนะครับ ไม่ดูดเหมือนกัน นี่ครับผม เดี๋ยวก็จะมาลองสร้าง มอบพลังสนามแม่เหล็กให้กับไขควง2ตัวนี้นะฮะนี่ครับตัวแรกเลยปากแฉกก็จะนี่ครับสร้างเลยครับไปที่ช่องบวกนะครับ เสียบเข้าไปเลยไม่ต้องนานมากนะฮะ นี่นะครับก็สร้างเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะดูดไหม นี่ครับ ดูดจริงใช้ได้จริงนะครับ ตัวนี้บ้าง ก็ได้นะครับ นี่ได้เหมือนกัน ตัวสุดท้ายครับ ว้า ได้ เหมือนกันเลย นะครับ เดี๋ยวมาลองกับไขควงปากแบนบ้างนะครับ ผมก็สร้างเหมือนเดิมครับสอดใส่เข้าไปที่ช่องบวกนะครับเสียบเข้าไปที่ช่องบวกเลยนะครับทำเหมือนเดิมเลย ดูนะครับ ตัวนี้ได้ตัวที่2ครับ ได้เหมือนกันนี่ ตัวที่3ครับนี่ ได้นะครับ ได้เลยกับไขควงปากแบนก็ใช้ได้เหมือนกันเดี๋ยวต่อไป เราจะมาลองลบล้างมันออกนะฮะให้มันกลับสู่สภาพเดิมที่ไม่มีแม่เหล็กนะครับผมจะใส่คู่เลยนะ ไปที่ช่องลบนะครับนี่นะครับไปที่ช่องลบเลยนะครับนี่ ผมจะใส่ไว้ที่ช่องลบนะครับเพื่อจะลบล้างพลังสนามแม่เหล็กออกไปนะ ไม่ดูดแล้วครับปากแบนหัวแฉกก็ไม่ดูด นี่ครับ ไม่ดูด ไม่ดูดนะครับ ไม่ดูดไม่ดูด ครับเดี๋ยวไปฟังสรุปกัน ท้ายคลิปกันเลยนะครับ เอาละครับหลังจากได้ทำการทดลองทดสอบตัวสร้างและลบล้างพลังสนามแม่เหล็กกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่าสามารถใช้งานได้จริงเพียงแค่นำปลายไขควงเนี่ยเสียบเข้าไปบริเวณขั้วบวกก็จะเป็นการสร้างพลังสนามแม่เหล็กได้นะครับหรือถ้าไม่อยากให้ปลายเนี่ยมีแรงดึงดูดก็แค่เสียบเข้าไปตรงบริเวณช่องลบนะครับก็จะสามารถที่จะลบล้างทำให้ไขควงเรากลับสู่ไขควงเดิมที่ไม่มีพลังในการดึงดูดเหล็กนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเห็นเลยว่าการใช้งานเนี่ยมันง่ายมากเพียงแค่เสียบเข้าไปและไม่ต้องทิ้งไว้นานนะฮะก็ใช้งานได้เลยนะครับแนะนำเลยนะครับว่านายช่างหรือผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยควรจะมีติดไว้นะฮะเพราะว่าจะทำให้การทำงานเนี่ยของเรามันง่ายขึ้นนะครับถ้าเกิดเราไปเจออุปกรณ์ที่ไขควงเนี่ยที่ไม่มีแรงดึงดูดเหล็กเนี่ยในการดูดน็อตเนี่ยก็จะลำบากเนาะในการทำงานนะครับก็ใช้ตัวนี้เลยนะฮะสร้างพลังให้มันให้กับไขควงธรรมดาเนี่ยให้เกิดมีแม่เหล็กเนี่ยแล้วก็จะทำให้การทำงานเนี่ยการขันอะไรต่างๆเนี่ยมันง่ายขึ้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง น็อตหลุดร่วงไปเลยนะครับถือว่า ผ่านนะครับแนะนำเลยนะฮะตัวนี้ใช้ได้ ส่วนคลิปหน้าวิศวะรีวิวของเราจะมีอุปกรณ์เชิงช่างแบบไหนอย่างไรมารีวิวนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะ Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรขอบพระคุณครับ